วันนี้พบกับเจ้า All New อาร์ สาม นะครับกับงบแต่ง สามหมื่น ครับเรียกได้ว่าแต่งน้อยๆแต่เน้นคุณภาพนะครับ มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ ตัวชิ้นแรกก็จะเป็นยางนะครับ Pirelli Dibon Rosso สาม เอช อาร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดไซส์ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับสำหรับยางหลังนะครับ แล้วก็จะมียางหน้าด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นเบาะนะครับจาก Redline นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกรีนคำว่า อาร์ สาม แบบตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นคำว่า Yamaha ครับ ต่อมาโดดเด่นเป็นต่างหากตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวปั๊มเบรกบนนะครับ ก็จะเป็น อาร์ ซี บี เอส วัน เบอร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อยห้าสิบ นะครับที่เป็นปั๊มเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นเซตของสายอเล็กลี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายถักนะครับ สีแดงจี๊ดจ๊าดแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับหัวย้ำนะครับ ก็จะทำให้สายเบรกของเราเนี่ยมีความแน่นหนา แล้วก็ทนทานสวยงามด้วยนะครับ เป็นการวัดแล้วก็ตัดตามความยาวที่เราต้องการนะครับ โอเคชิ้นต่อมาบอกเลยว่าใครเห็นก็รู้เลยว่าคนนี้เป็นนักแต่งรถนะครับ
Okay.
เป็นตัวของฝาถังน้ำมันแต่ง ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Quick Action หรือว่าระบบเปิดเร็วนั่นเองนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจในการเปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสายระบายมาให้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าฝนตกแล้วน้ำจะท่วมถังนะครับ ตรงนี้ก็บอกเลยว่าแจ่มนะครับก็จับคู่ด้วยน็อตแต่งโปโบนะครับ
Wow.
ตัวนี้ลูกค้าสามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะได้ความสวยงามที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มาต่อกันด้วยในส่วนระบบเบรกนะครับ มีปั๊มแล้วก็มีผ้าเบรกด้วยนะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานเบรกที่ดียิ่งขึ้น ก็จะเป็นผ้าเบรกหน้าหลังนะครับ เป็นของ Nexter นะครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเบรกนุ่มนวลนะครับ เบรกหนึบเบรกดีนะครับ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ตัวนี้ Nexter นะครับ แต่งจำเป็นไปแล้วก็จะมีของสวยๆงามๆบ้างนะครับ ในส่วนของแผงคอตัวนี้ก็จะเป็น pure carbon นะครับครอบแผงคอนะครับ เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความหรูหรานะครับ ในส่วนที่แผงคอด้านบนนะครับ ก็จะทำให้มีอะไรที่น่ามองมากยิ่งขึ้นนะครับ กันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้
Okay.
แล้วก็มาต่อกันที่ part คาร์บอนอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวบังโซ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นบังโซ่งานหุ้มคาร์บอนนะครับ ลายคาร์บอนอิตาลีนะครับ ความหนาผ้าประมาณ สี่ร้อยห้า กรัม ให้ความสวยงามของใยเนี่ยมีความแน่นไม่แตกนะครับ และก็เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นชิวหน้านะครับ แบบขอบที่เป็น pure carbon แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวแผ่นชิวเนี่ยจะเป็นสีรุ้งๆนะครับผมตรงโหนกขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ตัดลมได้ดีนะครับ ที่เห็นอยู่ในฐานนี้ก็จะเป็นตัวน็อตชิวหน้านะครับ ก็เราจะไล่ทุกจุดเลยนะครับ ที่สามารถที่จะเปลี่ยนน็อตได้นะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมด หก ตัวแล้วก็ขอบอีกนะครับ สี่ ตัวรวมแล้วเป็น สิบ ตัวนะครับ เพิ่มความสวยงามโดดเด่นให้กับชิวหน้าเรานั่นเองนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับตัวของว่าเราจะมีอะไรมาบ้างกับเจ้า อาร์ สาม คันนี้นะครับ รอดูกันเลยนะครับว่าทำเสร็จไปแล้วนะครับ งานเสร็จสมบูรณ์ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ รอชมนะครับ บาย